ครับทางชุดนี้ 7500 ครับผม มี cross มี EQ ใช่ไหม มี cross มี EQ มี power ครับ 7500 ครับ
ฟรีด้วย
ฟรีด้วย ต้องเอานี่เลย
ไป นี่ต้องมาหมดนั้นเลยตื่น
ยกไปแล้วครับ 7500 ครับ รับรองว่า กระหึ่มแน่นอนครับ นี่ครับมารีวิว เจ้าของอยากขายครับ
ขาดทุน
ขายขาดทุนนะครับนี่ 7500 ครับยกชุดเลย ได้แต่เครื่องนี้ไปนะครับตู้ไม่ได้นะครับ
ไปถึงก็หาตู้เปิดเอง
ตู้ต้องสั่งทำก็ได้ครับ ชอบแบบไหนครับ จัดได้
ได้หมด
จะได้หมดนะครับผม แต่ชุดนี้ขาย 7500 ครับ
เชียงกลางก็ขาย
เสียงกลางดอกเอยเสียงกลาง ฮะ12 มิโล
พร้อมชุดถ้วย ใบละ500
พร้อมดอกนี่
เอ๊เอาไปแต่ตู้
อ๋อ
ตั้งนานแล้ว
นี่ครับมาดูตู้เสียงกลางรับทำเลยนะครับ ขายใบละ500นะครับนี่ แบบนี้เลยลำโพงไม่ได้นะครับได้แต่ตู้นะครับ
มีสี่ใบอยู่ใบหนึ่งอยู่ในห้อง
500 อันละ500นะครับตู้เสียงกลางครับดอก12เนี่ย ดอก12ลำโพงไม่ได้นะครับได้แต่ตู้เปล่านะครับ500ใบละ500ครับ ใช้ได้เลยนะครับเจ๋วเลย สนใจก็ ผ่านช่องผมเลยนะครับจิ้นลายแนวเลยนะครับ นี่ดอก18 4ใบนะครับ กับ power 2004 นี่โอ้ แรงเหลือๆครับรับประกัน
15 นิ้ว
15 นิ้วถ้าขับ15 นิ้วนี่8ดอกสบายเลยนะครับ คลิปนี้ฝาก เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวมาติดตามต่อคลิปหน้าครับผม